สายันสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Dark Souls สอง อีกครั้งนะฮะ หลังจากคลิปที่แล้วเราสู้กับ Dragon Rider ไปวันนี้เราจะมาสู้กับ Dragon Slayer พร้อมชุดใหม่เอี่ยมอ่องนะฮะ กับเพื่อนผมเจ้าเก่านะฮะที่โบกมืออยู่ มึงไม่เติมเลือดให้เต็มวะ
วู้ฮู้วู้ฮู้
มาดูกันว่าผมจะตายกี่รอบไปลุยกันเลย มาเลยมา Dragon Slayer อืม เฮ้ยเข้ามาเอ้ยเอ้ยมีโล่เอ้ยมีโล่เพื่อนฟันเพื่อนฟัน เฮ้ยทำไมเพื่อนฟันเข้าทีละหกสิบวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังถ้าปล่อยพลัง เฮ้ยมาดิมาดิ เฮ้ยไม่ต้องหลบฮะไม่ต้องเหนื่อยหลบ
เออสบายดีเนาะ
เออแล้วเอ้ยผมแล้วผมก็เป็นตัวล่อคุณก็ฟันไปเลือดลดนิดเดียวเอง คราวนี้มันมองหน้าคุณอะจัดการเร็วโหยกล้าตีเพื่อนผมฟันนั่นไงว่าแล้ว
ผมเทพผมเทพผมไม่ต้องการโล่ผมเทพกว่าคุณ
ขอตอนหน่อยเถอะวะ โอ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบถึงแก่อศัลยกรรม อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณตันหัวผมหลบไม่ได้
โทษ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  เฮ้ยเอ้ยเสยเข้าไปมึงอะ เอาอีกแล้ว อืม
โดนแล้วเต็มเต็มเป็นไงล่ะคุณเอ๋ย
เฮ้ยมันมองผมมันมองผม
กำลังครับกำลังรีบๆซอยเนี่ย
เติมยาแป๊บ
อ้าวไม่แล้วไม่ได้มองคุณเฉยๆแล้ว
ไปแล้วฮะไปถึงครึ่งหลอดแล้วฮะเออแต่ก่อนผมสู้กับ Dragon Slayer ยากมากเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผม
วู้ฮู้วู้ฮู้
ยังไงอ่ะผมไม่ได้ถือโล่มาสู้แต่วันนี้ผมถือโล่มาสู้ฮะ มันเลยดูง่าย
อ๋อมีสะอึกสะอึกสะอึก
ปล่อยพลังอีกแล้วอะไรของเองบอลเกนกี่บ่อยเหลือเกิน สู้ไม่ได้ต้องปล่อยบอลเกนกี่แล้วไงมองหน้าผมมองหน้าผม อีอย่าอย่าอย่าคิดจะได้กินง่าย ยังมองหน้าผมอยู่ฮะใส่มันเต็มที่เลยฮะ
กำลังครับกำลังกำลังมีอะไรไม่หมด
มองหน้าคุณแล้วฮะ ให้ไวหน่อยฮะให้ไวหน่อย
กำลังครับใจเย็นเท่
เอาละฮะแทง
ผมฟันทีละแค่นี้เอง
เฮ้ยอะไรวะทำไมถอยหลัง เฮ้ยแล้วก็ง้าวขึ้น ใกล้ตายแล้วฮะใกล้ตายแล้ว เออว่าแล้ว
อู้
มามา มามองผมฮะมองผมฟันเรื่อยๆฟันเรื่อยๆเฮ้ยนี่
กำลังนี่ใจเย็น
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยฟันมันเลยฟันมัน
ยิงยิงมันยิงมันยิงระยะไกล
ฟันมันฟันมันฟันมัน
กำลังกำลังกำลัง
ขอเอาขอ last shot ขอ last shot นี่ฮะวิธีสู้กับ Dragon Slayer ผมแนะนำให้คนหนึ่งถือโล่อีกคนหนึ่งตีนะฮะจะสู้ง่ายมากๆเลยเฮ้ยเป็นคลิปแรกในสี่คลิปเลยนะฮะที่ผมได้สู้
go go.
ไอ้เฮียนั่นมึงจะร้องอะไรด้านหลังกู เย้อู้ได้สู้แบบมีศักดิ์ศรีสักที หลังจากสี่คลิปพึ่งมันมาตลอดวู้ฮู้ เจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับสายันสวัสดีครับ